สวัสดีค่ะ สวัสดียามเวลาประมาณอ่า สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กเองนะคะ กับอันพี่ตุ้ยนะคะ จะพากันอ่าไป โรงพยาบาลนะคะ ไม่มีใครเป็นอะไรหรอกค่ะ ก็คือพี่ตุ้ยนะคะ ก็คือเพื่อนจะเข้าทำงานนะคะ เขาพี่ตุ้ยเพื่อนจะเข้าทำงานแล้วอ่าเพื่อนก็เลยจะไปตรวจร่างกายก่อนเข้าทำงานเนาะเพราะว่าอันทางมองที่ทำงานของพี่ตุ้ยเพื่อนต้องได้แบบว่าใช้อ่า ใช้แบบพวกอ่าตรวจร่างกายนะคะ รับรองมาจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ตรวจโควิดด้วย ช่วงสมัยแบบนี้ช่วงแบบนี้เนาะแบบเวลาที่เข้า เฮ็ดเวียกอีหยังก็คือต้องแบบ มีการตรวจโควิดหั้นนะ แล้วก็พี่ตุ้ยคือใครนะคะ พี่ตุ้ยก็คือหลานของน้าวันนะคะ พี่ตุ้ยเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ พี่ตุ้ยก็อ้วนๆเหมือนในก็ อันพี่พี่ตุ้ยก็อ้วนๆอ่า จริงๆ พี่พี่ตุ้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าอวบๆนะคะ แล้วแบบว่า เข้ากล้องไหมเดี๋ยวถ่าย บ่เขา <laughs> อายบ่เข้ากับบ่เข้าเนาะ ตากล้องก็สิแบบว่ามือใหม่เนาะก็อันพี่พี่ตุ้ยเคยเป็นคนจับกล้องให้น้องตุ๊กสินะแบบมันก็เลยสั่นสะเทือนในในนึงก็ขอโทษหลายๆเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวสิไปตรวจเบิ่งเนาะซึ่งพี่ตุ้ยเพิ่นแบบบ่มี อ่าผู้ไปเป็นหมู่สินะน้องตุ๊กก็เลยสิไปเป็นหมู่นำเนาะ อันนี้ก็เป็นเทื่อแรกที่น้องตุ๊กได้รู้จักกับพี่ตุ้ยนะคะ ซึ่งอ่าพี่ตุ้ยเพิ่นก็หามาเฮือนหน้าวันมื้อเดียวมื้อมื้อนี้แหละ แล้วเพิ่นก็เลยแบบมาถามที่แรกว่าจะแม่นึ่งเนาะ แม่นึ่งที่ไปเป็นหมู่สินะแต่ว่าอ่าแม่นึ่งเพิ่นอันขายเฮ็ดน้ำเนาะเฮ็ดน้ำผลไม้สินะน้องตุ๊กก็เลยที่ไปแทนเนาะไปเป็นหมู่แทนแต่ว่าก็บ่ไกลดอกอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละนะคะ แต่ว่าน้องตุ๊กเองก็อยากเห็นโรงหมอประเทศไทยนะว่าสิเป็นจั่งใดเพราะว่าตอนนั้นแม่มาก็คือเป็นโรงหมอเอกชนแต่ว่าอันนี้มาเป็นโรงหมอรัฐเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใดเนาะ อ่าไป โอเคเจอแม่ก่อน อ่ะ ไปกันเลยค่ะ โหวันนี้แบบฟ้าแบบบ่ค่อยฟ้าแดดปานใดเนาะฟ้าแจ่มๆหน่อยหนึ่งเนาะ ไปเลยจ้า เมื่อไหร่เมื่อไหร่อันพี่ตุ้ยเริ่มงาน นะมา ไปโรงพยาบาลค่ะ อ่ะ พี่ตุ้ยเริ่มงานเพิ่นยังบ่ทันแน่ใจเทื่อเนาะ ต้องแบบท้าเพิ่นเรียกมาสินะ อยู่ไทยนี่แบบว่าหางานได้ง่ายขนาดเลยนะคะ เอ่อเดี๋ยววันนี้จะไปดูโรงพยาบาลไทยกันจ้า ฮอดแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะอ่า หาตรงที่จะไปตรวจนะคะ แต่ว่าคนก็หลายๆเนาะ อันนี้เป็นตึกผู้ป่วย นอก เฮ้ยโรงพยาบาลนี้เป็นใหญ่อยู่เด้ กำลังเดินขึ้นนะคะ คนหลายเนาะ กำลังหาตรงที่ต้องแบบ ซื้ออ่า อย่างนี้แหละ เพราะว่า พี่ตุ้ยเพิ่นก็ครั้งแรกที่มา ต่างคนต่างงงถามน้องตุ๊กน้องตุ๊กยิ่งงงเลยเพราะว่า นี่ไม่รู้เรื่องเลย <sighs> อะไรที่ไม่รู้ก็เรียนรู้ไป <laughs> แต่ว่าคนหลายหลายแหละ จากตึกไหนเพิ่นบอก แต่โรงพยาบาลไทยนี่คนเยอะจริงๆนะจ๊ะ ลงเฉพาะโรงพยาบาลนี้มั้งไม่รู้เหมือนกัน นี้กำลังกรอกชื่อเพื่อที่จะแบบเข้าไป อ่า เข้าไปในนั้นนะคะ โหคนมาเยอะ จากนั้นเพื่อนก็เรียกให้วนมาตึกนี้เหมือนเดิม ที่เรียกพากันมาก็คือมาผิดตึกนะคะ ไปตึกสีนี้ ซึ่งมีสองตึก ตึกนี้เป็นตึกที่แบบต้องมาเอาแลกบัตรเพื่อที่จะเอาเลข เอาอะไร มาลงทะเบียนเพื่อเอาคล้ายๆเหมือนตั๋วตั๋วจองอะ นั่นแหละ แล้วก็มาตรงนี้ตึกสอง <sighs> ร้อน คนเยอะมาก เป็นการที่มาโรงพยาบาลไทยแล้วแบบงงมาก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอันวัดความดันนะคะ เพราะว่าให้วัดเองนะคะ คุณหมอจะไม่วัดให้วัดเองแล้ว แล้วก็จดตัวเลขนะคะ เอ้ยไม่ใช่จะมีใบวัดออกนะคะ อ่า มีใบเช็คออกนะคะ นี่ มีการตรวจน้ำหนัก วัดความดัน แล้วก็ อ่า อุณหภูมิของตัวเองด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นแบบ เครื่องวัดนะคะ ก็ดีมากๆเลย ซึ่งแบบว่า เป็นวิธีการที่แบบรวดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็มีชั่งน้ำหนัก อันนี้คือไปตรวจ วัดความดันแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ตอนนี้ก็คือรอแค่เขาเรียกว่าไปห้องไหนห้องไหน คนก็จะเยอะนิดนึงแล้วก็จะใช้เวลานานอยู่นะคะเนี่ย ที่น้องตุ๊กไปวัดน้ำหนัก เอ้ยไปชั่งน้ำหนักมาแล้ว น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบแปดกิโลนะคะ <sighs> หุ่นดีเหมือนเดิม นั่งรอมาเป็นชั่วโมงแล้วแหละ แต่ว่าคือมันใกล้จะเที่ยงอะเนาะ เพิ่นก็น่าจะพัก อ่า กินข้าว ตอนบ่ายค่อยมานะคะ อ่า นี่ก็คือบ่ายแล้วนะคะ แล้วตัวเองก็คือมารอ กับพี่ตุ้ยมารอเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้คือ คุณหมอยังไม่ทันได้มาประจำที่เลยนะคะ เพราะว่ายังเป็นเวลาที่คุณหมอพักเที่ยงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณบ่ายหนึ่งโมงสิบสามนาทีนะคะ ก็ตัวเองก็มารอก่อนเวลา ซึ่งหมอนัดบอกว่าเป็นเวลา อ่า บ่ายหนึ่งครึ่งนะคะ บ่ายครึ่งมา แต่นี่คือมา มารอก่อนนะคะ แต่ว่าคนก็เยอะมากๆเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จไหมนะคะ พยาบาลก็มาประจำที่แล้วนะคะ ก็คือเข้าการแล้วนั่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อ่า จะครึ่งจะยังไม่ทันไป บ่ายสองนะคะ ตู้เซเว่นเหรอ ก็ทำยังไงอ่ะ มีกดจิ้มด้วย เออ ค่ะ ตอนนี้น้องตุ๊กเองก็เอ่อ พี่ตุ้ยนะคะ <laughs> พี่ตุ้ยเพิ่งจะแบบอันตรวจอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างก็คือโอเคทุกอย่างเลย แต่ว่าใช้เวลานานพอสมควรตั้งแต่ตอนประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ เอ้ย ประมาณสิบเก้าโมงสิบโมงนี่แหละเนาะตอนเช้าจนมาฮอดในตอนนี้ก็คือ บ่ายสามแล้วอ่าแหละเพิ่งจะได้กลับก็คือกลับไปที่บ้านครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงพักเที่ยงของ อ่าพนักของโรงพยาบาลเขานะคะ ก็แล้วกลับมาอีกครั้ง ก็จะเสร็จก็เมื่อยอยู่เพราะว่าเมื่อยนั่งซื่อๆนะคะ เพราะว่าคนหลายหลายเนาะเพราะว่าคนเยอะแฮงนะคะ แต่ว่าคือที่นั่งคือแบบโอเคทุกอย่างเลยนะคะโรงพยาบาลที่ประเทศไทยดีทุกอย่างจริง ๆนะคะ แล้วก็ที่จอดรถแล้วก็ที่นั่งพัก อ่าร่มแล้วก็ข้างในคือทุกอย่างละเอียดแล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ คือน้องตัวเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลาวแล้วมาเห็นนะคะ ก็คือสะอาดมากๆนะคะ แล้วก็แบบ อ่าพยาบาลนะคะก็แบบอ่าบริบัติหรือว่าปฏิบัติต่อกับอ่าคนที่แบบมาตรวจหรือคนป่วยที่เข้ามาก็คือแบบดีขนาดเลยนะคะ ขอชื่นชมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องตุ๊กก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อย ไปปิดคลิปที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ กลับบ้านก่อน แต่ว่าแบบคนมาในโรงพยาบาลเยอะมากจริง ๆ นะคะ แถมโรงพยาบาลก็มี กี่ตึกนะหนึ่งสอง สามสี่มีหลายตึกอยู่นะคะ คือที่นั่งพักผ่อนที่นั่งแบบที่ว่าคนมารอญาติก็มีสนาม แล้วก็มีโต๊ะอะไรสามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็ในนั้นก็คือมีบริการในการแบบว่าอาหารนะคะ แบบคล้ายๆแบบเซเว่นเล็ก ๆ นะคะ แบบคล้ายๆที่น้องตุ๊กถ่ายให้ดูนั่นแหละก็คืออ่าสแกนหรือว่าจ่ายเงินสดก็ได้นะคะ สามารถเลือกได้ตามในแบบเซเว่นเล็ก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีอาหารผลไม้ขายในโรงพยาบาลด้วยนะคะ นี่มี ครบถ้วนจริงๆนะคะ ข้างนอกก็มีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย